สวัสดีครับพี่น้อง Good afternoon เบิ่งค่ะ พายุมาแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ พายุเริ่มมาแล้วค่ะ บ้านห้วยสงครามค่ะ คุณลูก ค่ะ นี่ค่ะ พายุมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใบไม้ปลิวว่อน คุณนะคะ นกกะบินเซยค่ะ ค่ะ ฟ้าก็มืดครึ้มค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นลม ลมค่ะพี่น้อง ลม ค่ะ ลม